สวัสดีครับผมอาจารย์ กะ วันอาทิตย์นี่ออกไปได้ เอาเจ้าเลี้ยวออกไปได้ตัวหนึ่งครับเพราะว่ามันลมแห้งถึงฝนตกมามืดอาจารย์เฮ้ยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก ฝนตกไอ้ ทั้งฟ้าเหลี่ยมทั้งลมครับ นกถึกห้าวนกลงมาจากต้นไม้ใส่ของขี่รถมาเหยียบอะไรขอนทาง ขอนทางเขาเห็นไหมอาจารย์โอ้ยเอารถออกมาเหยียบอะไรครับผม ขี้ตมอัน ฝนตกแห้งครับ บ่ได้ถ่ายซ้ำตอนนั้น ยานฟ้า โทรศัพท์เขาเก็บเลยอ่าเอานกมาเอามาที่เราครับผมไม่ ได้ เฉลยครับตัวหนึ่งมางามครับอาจารย์ เออ นกเขานี่นกเขาเขาใหญ่งาม โอ้ยมึงได้อาจารย์ ผมมีกรงใส่ครับ เอากรงสำรองใส่ก่อน เออ ตัวนี้เขาเรียกอาจารย์ตัวนี้นกอ่ะ สุดยอดเลยครับ มึงได้อาจารย์ ครับผม ได้ อาทิตย์ว่าหันครับ ผมมีกรงใส่อาจารย์ อู้ตัวใหญ่ครับนี่ยังแหมอย่าเด่นลูกอย่าเด่น ครับผม โอ้นกตัวใหญ่ตัวงามครับ เฉลย นี่อาจารย์ ตัวใหญ่งามครับเลยครับผมมาอย่าเด่นลูก นกไม้ครับนกปลาแต่ว่าเขา เขาสามตัวอาจารย์ เขามาสามตัว แต่ว่าผมกับว่า มันเป็นนกกัน ไอ้เทิงล้ม มีสามกุกสามกุกหอยตัวหนึ่งแต่ว่า จักที่จักที่ได้บ่ได้ตัวนั้นแต่ว่า ผมว่าในที่นี้ผมจะไปเบิ่งอีกทีครับ นี่ นกตัวนี้ตัวใหญ่ครับป้านี่ป้านกใหญ่ดี เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งวันอาทิตย์นี่ครับ ถามว่าแม่นนั่นต่อ ขี่รถไปฟังเสียงมันก่อนแล้วค่อยสิไปต่อครับ ก็เลยเจ้าเลี้ยวครับ โอ้เจ้าเลี้ยวนี่ต่อดีเด้ออาจารย์ขอทาแล้วนี่ ครับ เล่นดีตัวนี้อาจารย์เจ้าเลี้ยวนี่ เล่นดีแล้วเล่นดีแล้วอืม ใส่ได้ครับผม โอ้ ผมก็ว่ามันสิต่อบ้านั่นแล้วผมไปลองมึงได้การเลย เนี่ย เดี๋ยวผมจะลงมืออาจารย์ โอ้ลมแห้งครับ เลยเขา สุดยอดเลยเลยอาจารย์ เด้อครับเด้อโอ้หนักหนัก อืม นั่นเองครับอาจารย์ เนี่ย เฉลยครับผม สุดยอดเลยอาจารย์ ผมว่าสิเล่นว่านั่นแต่แล้วว่าผมไปกันเล่นดีอยู่เพราะอะไรอยู่อืม ครับโอ้ยเนาะ ครับผม ตัวนี้ครับออกสีขาวอยู่หน่อย ขาวจ้วนเลยนกตัวนี้ ครับ จากที่สื่อสามกุ๊กก็สามกุ๊กเท่าไหร่ ครับ ออกสีขาวหน่อยนึง สั้นปีกออกขาวด้วยอาจารย์ สั้นปีกออกขาว ผมมีกรงครับเอานี่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวถ้าถึงสามคุกก็ผมจะไปซื้อกรงมาครับ รอเงิน ถ้าถึงสามคุกก่อนต่อผมจะไปซื้อกรง ผมจะเบิ้งวันอาทิตย์นะครับผม อาทิตย์นี้ไปเบิ้งอีกรอบนึง เนี่ย เจ้าเลี้ยวนี่ใช้ได้แล้วอาจารย์เลยสุดยอดเลย เอาลูกเอาเอาเอาลูกเอา เอา เอา เจ๋ง งามอยู่ <laughs> ผมมีกรง <laughs> เอากรงกันอันนี้ตะไคร้อ้อมใส่กันไว้ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยว ถ้าถึงสามกุ๊กเลยเดี๋ยวผมไปซื้อกรง นกงามครับนกตัวนี้อาจารย์ ตัวนี้งามดี นกป้านี่มันนั่นอยู่ แต่เสียอย่างเดียวแต่หนทางคนเห็นว่าครับเอารถไปไถหนทางโอ้ จักที่ถึงสามกุ๊กโอ้ยอาจารย์ ถึงสามกุ๊กนี่สุดยอดเลยผมว่า แต่ว่า สามกุ๊กก็บ่เต็มหรอกวะครับกุ๊กสามบ่เต็มดอก สองกุ๊กหอยๆหาสามบ่เต็ม ตัวนี้ออกแดง ทับปีกขาวไล่งามอาจารย์ ไล่งามดีดี ครับ ไล่ได้ใครอีหลี เนี่ยเจ้าเลี้ยวครับเจ้าเลี้ยวขันละ เนี่ยเจ้าเลี้ยว อันนี้ก็เสียงเจ้าเลี้ยวด้วยครับเด้อ เออเนี่ยครับผม เสียงเจ้าเลี้ยวเสียงเจ้าเลี้ยว แนนเสียงแนนครับ เดี๋ยวนั่นนะครับอาจารย์ เดี๋ยวถาม ลมบ่อยแห้งพอลมครับ ครับ นี่เสียงเจ้าเลี้ยวครับผม เสียงเจ้าเลี้ยว ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ขึ้นแล้วครับนี่ก็ขึ้นแล้ว โอเคแล้ว เจ้าเลี้ยวครับ ฝนตก เสร็จแล้วผมไป ตอนบ่ายฝนตกครับนกกำลังเข้ากันโอ้ยขักเลยครับผม ให้ดีอยู่ได้เฉลยมาตัวหนึ่ง ให้อยู่ครับ เสียงแน่นดีครับอาจารย์ เอา ครับผมอาจารย์เดี๋ยวขอ ไปเขางานนะครับโอ้ลมแห้ง พยางกันไว้ไว้ นั่นครับ ลมครับอาจารย์ แต่ว่าเตียงพัดแน่คนถังโคมกันเนาะ แต่แม่นสามกุ๊กเดี๋ยวดีใจครับก็รออาจารย์ ครับ แม่นสามกุ๊กเดี๋ยวดีใจอยู่ เพราะว่านกมันนกไม้เนาะ มันเข่าห่มต้นสามตัวมันจังไหนอู้ดิอ่ะเอาประมาณนี้แหละครับอาจารย์ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ประมาณนี้แหละครับผม